กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขนะ วันนี้มาพบกับช่องบ่าวไพมานีครับ เราจะมาอัปเดตตู้ปลานะครับ นี่เลยราคาตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้กองบนยังไม่มานะครับ กองบนหมด เลยสามสิบยี่สิบนะครับ นี่เลยนะครับ ราคาพร้อมกองบนสองพันนะครับ พร้อมเลี้ยงปลา ไซส์นี้ก็จะเป็นสามสิบนะครับ ก็จะถูกกว่า เพราะว่ามันเตี้ยครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ ขายดีที่สุดเป็นกองบนนะครับทำไม่ทันเลย นี่เลยนะครับ ไซส์นี้รวมพันกองบนนะครับพันเจ็ดนะครับ ท่านผู้ชม ได้เลยนะครับ อันนี้สามสิบสิบหกสิบแปดนะครับ ไปชมตู้ต่อไปนะครับไอ้นี่หกสิบนะครับ นี่เลยหกสิบ หกสิบโลนะครับ หกสิบโลเฉพาะตู้พันเจ็ดนะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาชิ้นไหนก็บอกตามนี้เลยเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไซส์ตู้ต่อไปนะครับเป็นสี่แปดนะครับ นี่เลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลายครับ ลูกค้าจะเอาแบบไหนก็ได้หรือว่า ลูกค้ามีใช้ก็มา สั่งที่ร้านได้นะครับหรือทักเพจก็ได้นะครับ ร้านลูกชวนตู้ปลา ได้เลยนะครับ ไซส์นี้เสียครับนี่เลยนะครับ ไซส์นี้เป็นสามหกนะครับสามหกโลกเฉพาะตู้แปดร้อยรวมกองบนก็พันเก้านะครับ พร้อมเลี้ยงปลาเลยเลยขาก็จะพันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับราคาตามตู้เลย นี่เลยนะครับ จะไปพาไปชมตู้ยี่สิบสี่นะครับท่านผู้ชม นี่เลยยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้สี่สิบห้านะครับ นี่เลยนะครับ ราคาพร้อมกองบนนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาท ขาไม้ พันห้านะครับถ้าเป็นขาเด็กเฉพาะขาก็หกร้อยห้าสิบ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ จะเอาขาไม้ขาเหล็กก็เลือกได้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ยี่สิบเซล นี่เลยนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวไพวันนี้ขอจบที่แค่เท่านี้นะครับ ลูกค้าอยากดูไซส์ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวไพบารมีอัปเดตให้